สติปัญญาอันล้ำลึกที่ได้เกิดขึ้นกับจิตใต้สำนึกของเรา เป็นไปตามธรรมชาติ และธรรมชาติอันบริสุทธิ์ลึกซึ้งนี้ เกิดจากการสั่นสะเทือนทางควอนตัมที่พวกเราทุกคนได้ค้นพบชะตาชีวิต และเป็นผู้ลิขิตได้ด้วยตัวเอง ไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างเด็ดขาด ที่เราเชื่อมต่อสัญญาณอันเร้นลับ สู่การกระตุ้นจิตใต้สำนึกอย่างแท้จริง ในขณะนี้ เพราะเป็นการเชื่อมต่อของวิทยาศาสตร์ ภูมิปัญญา ที่เกิดขึ้นจากการถึงพร้อมในชีวิต ที่เราทุกคนได้สัมผัสและเรียนรู้ประสบการณ์ร่วมกันนั่นเอง ถึงเวลาแล้วที่เราจะได้รู้จักและสัมผัสกับชีวิตที่สมบูรณ์ที่สุด เช่นเดียวกับการเดินทางของผม ครั้งแล้วครั้งเล่า ไม่ว่าจะเป็นการมุ่งพิชิตยอดเขาที่สูงเสียดฟ้า อย่างยอดเขาเอเวอเรสต์ ประสบการณ์ที่มหาพีระมิด หรือสโตนเฮนจ์ ซึ่งก็คือการค้นพบชีวิตที่ล้ำเลิศ และเป็นประสบการณ์ที่สุดยอดสำหรับตัวผมเอง และคงเป็นประสบการณ์ที่สุดยอดที่สุดสำหรับการค้นพบของผู้แสวงหาที่ได้ค้นพบการบรรลุถึงชีวิต จากการลงมือทำที่ได้เติมเต็มประสบการณ์นั้นด้วยตัวเราเอง นี่คือคำเชิญชวนของผมที่ปรารถนาให้พวกเราทุกคนได้ค้นพบประสบการณ์ชีวิตอย่างแท้จริง ในวินาทีนี้ ซึ่งเชื่อมต่อกับปัจจุบันขณะ เชื่อมต่อกับความรับรู้แห่งสติสัมปชัญญะ และญาณปัญญา เพื่อให้เราได้ก้าวกระโดดไปสู่ความรับรู้ ระดับสุดยอดของชีวิต เพียงแค่เราสัมผัสกับภารกิจแห่งจิตวิญญาณของเรา สัมผัสกับความตระหนักรู้อย่างแท้จริงในชีวิต เราก็จะสามารถใช้ชีวิตบนโลกใบนี้ได้อย่างยอดเยี่ยมและวิเศษที่สุด จงอย่าเอาใจไปติดอยู่กับอดีต จงอย่าโยนชีวิตไปกับอนาคต จงทุ่มเทชีวิตกับสิ่งที่เราเลือกในปัจจุบันขณะ นี่คือสิ่งที่จะนำพาชีวิตไปสู่ความสำเร็จที่ยอดเยี่ยมที่สุดด้วยตัวเราเอง กฎแห่งความเร้นลับของชีวิตได้ถูกเปิดเผยขึ้นแล้ว กฎแห่งการค้นพบธรรมชาติและจักรวาลอันยิ่งใหญ่ได้เกิดขึ้นแล้วในวินาทีนี้ ความเร้นลับของจักรวาลได้ถูกค้นพบแล้วจากการไขรหัสลับจิตใต้สำนึกด้วยการจูนจิตของเราในระดับจักรวาลผ่านจิตใต้สำนึก นี่คือจุดเริ่มต้นของการค้นพบวินาทีในขณะจิต ที่ตื่นรู้เบิกบาน จงสัมผัสกับประสบการณ์ที่วิเศษและยอดเยี่ยมนี้ด้วยตัวเอง จงสัมผัสพลังอำนาจของชีวิต ที่เราได้รับรู้แล้วว่าชีวิตของเรายอดเยี่ยมและวิเศษที่สุด ชีวิตของเรายอดเยี่ยมและอุดมสมบูรณ์ที่สุด ชีวิตของเรามีคุณค่าและมีความรู้แจ้งที่สุด เราได้บรรลุถึงความรู้แจ้งของชีวิตอย่างแท้จริงแล้ว เราจะได้รับความรับรู้และประสบการณ์อันแสนวิเศษนี้ ตั้งแต่วินาทีนี้และตลอดชั่วนิจนิรันดร์ อันเป็นประสบการณ์การตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ สู่ความหยั่งรู้ที่ลึกซึ้งในตัวตนอันสูงส่ง แห่งชีวิตของพวกเราทุกคน จากการถอดสมการรหัสลับจิตใต้สำนึกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราจะใช้ชีวิตอยู่บนโลกใบนี้อย่างยอดเยี่ยมและวิเศษที่สุด เราจะใช้ชีวิตบนโลกใบนี้อย่างงดงาม และทรงพลังอำนาจ แห่งความอุดมสมบูรณ์ และความสุขที่สุด เราจะใช้ชีวิตอย่างซาบซึ้งในความจริงของชีวิตอย่างแท้จริง เราจะมีชีวิตอยู่อย่างยิ่งใหญ่ และทรงอานุภาพอันล้ำลึก นี่คือชีวิตของเรา คือการค้นพบอันยิ่งใหญ่ที่ได้ปลดล็อกชีวิตของเราเข้าสู่การตั้งรหัสลับ Mindset ชีวิต จิตเหนือสำนึก จิตไร้สำนึก และจิตวิญญาณอันถ่องแท้ของเราได้แล้วอย่างแท้จริง เราค้นพบความรู้สึกของการตระหนักรู้นี้อย่างแท้จริง เราค้นพบจิตวิญญาณแห่งการหยั่งรู้แล้วด้วยตัวเราเอง เราพร้อมแล้วกับการตั้งปณิธานอันแน่วแน่ที่จะแบ่งประสบการณ์อันสุดยอดนี้ให้กับเพื่อนมนุษย์และจิตวิญญาณทั้งปวงในจักรวาล ขอให้การสั่นสะเทือนในระดับอนุภาคของปัญญาญาณอันเร้นลับนี้ จงได้รับการถ่ายทอดและเชื่อมต่อในวงจรแห่งการวิวัฒนาการอันสูงสุดทั่วทั้งจักรวาล ผ่านสนามพลังในระดับควอนตัมจากธุลีถึงจักรวาล ผ่านความรับรู้ในระดับจิตสำนึกมนุษย์ จนถึงระดับจิตสำนึกสูงสุดในระดับจักรวาล นี่คือประสบการณ์แสนวิเศษที่สุดที่เราได้ค้นพบและประจักษ์แจ้งแล้วอย่างแท้จริง นี่คือประสบการณ์อันวิเศษและลึกซึ้งที่สุดที่มนุษย์ทั้งหลายจะได้ค้นพบด้วยตัวเอง นี่คือประสบการณ์การปลดล็อกชีวิตและค้นพบจิตใต้สำนึกอันสูงส่งด้วยตัวเราเอง ที่สำคัญเราจะใช้ชีวิตบนดาวเคราะห์ดวงนี้อย่างมีความอุดมสมบูรณ์ ตราบชั่วนิจนิรันดร์กาล จบ บทที่ สิบสอง ว่าด้วยความเร้นลับของจิตใต้สำนึก ด้วยรักจากหัวใจ อาจารย์สถิตธรรม เพ็ญสุข ครูทางจิตวิญญาณระดับโลก ซุปเปอร์จูเนอร์